ดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปแรนดอม สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง พลังงานรวมคือพลังงานของหลายๆ คนรวมกันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปเป็นดวงของตัวเองแบบ 100% นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็น guideline กับชีวิตเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรเนาะ แล้วถ้ามันเป็นพลังงานดีๆ สามารถน้อมรับเคลมพลังงานกันไปได้นะ ด้วยการกดตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วมุมขวาล่างตรงใต้แถบบาร์พิมพ์ตัวหนังสือนะ มันจะมีรูปกล่องของขวัญนะคะ สามารถพิมพ์ สามารถโยนของขวัญค่าครูเข้ามาให้แม่หมอได้เนาะ เพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสิว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังนะอ่ะ อย่าลืมนะจ๊ะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ โอ้โห ใบแรกก็แรงมาเลยนะ3ดาบ โอ้โห The Moon ไพ่พลังงานวันนี้แรงมาก ถึงว่านะ โอ้โห คือต้องบอกเลยนะว่าทำไมวันนี้พี่ไพ่อะ พอแม่หมอจะจับไพ่พี่ไพ่ก็ถึงให้แม่หมอเอาพี่ฮัมซาพี่นาซาพลังงานแบบ ซับพลังงานแรงมาตั้งไว้โอ้โห ถึงว่าต้องบอกให้แม่หมอตั้งหลายตัวเลยอะ คือพลังงานแรงนะลูกดวงนะวันนี้พลังงานแรงนะมา ใบแรกนะคะ3ดาบ The Moon 6ไม้เท้าแล้วก็ Judgment แล้วก็3ถ้วย คือต้องบอกว่าสิ่งที่พี่ไพ่จะเล่าในวันนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์หนึ่งที่ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการคบซ้อนกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ อาจจะแบบว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วดึงเราเข้าไปเป็นรักซ้อนก็ได้ หรือเรากับเขาคบกันอยู่แล้วเขาก็ไปดึงคนอื่นมาเป็นรักซ้อนก็ได้นะ บอกได้เลยว่ารักครั้งนี้ไม่ใช่มีแค่คุณกับเขาแค่2คน มันสร้างความวิตกกังวล สร้างความกลัว ความไม่สบายใจให้กับคุณบอกเลยว่า ครั้งนี้คุณมีความรู้สึกกังวลใจในความสัมพันธ์ มันมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างเลย เหมือนคุณกับเขาอะคบกันไปเรื่อยๆ แต่สถานะไม่มี ความชัดเจนไม่มี เขาเรียกอะไรล่ะ พัฒนาไปไหนก็ไม่พัฒนา วนอยู่ในอ่าง วนอยู่กับที่ ไม่มีอะไรที่ชัดเจน แล้วก็ไม่สามารถที่แบบจะบอกใครหรือเปิดเผยออกมาได้ เพราะว่ามันมีรักซ้อนกันเกิดขึ้นนะ ซึ่งบอกได้เลยว่า พอคุณกับเขาเนี่ยคบกันไปเรื่อยๆ คุณก็มีความลุกเอ๊ะแหละ เอ๊ะ ทำไมนะ ทำไมฉันกับเขาก็คบกันมานานแล้วนะ คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ทำไมอ่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขาอ่ะ มันไม่สามารถเปิดเผยกันได้สักที ไม่สามารถชัดเจนไปกว่านี้ได้สักที หรือมันไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้สักทีหนึ่งอ่ะ คุณก็มีความลุกเอ๊ะ พอเริ่มมีเอ๊ะ แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่าไม่สบายใจ เครียด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ มีความกังวล มีความกลัว เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน แล้วก็มีแบบ มันเหมือนมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณนะบอกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องมีอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งที่มันปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ คุณมีความรู้สึกแบบนั้นมีลางสังหรณ์แบบนั้นแต่คุณก็ยังคงคบกับเขาไปเรื่อยๆเพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานอะไรใดๆที่มายืนยันที่ชัดเจนว่าเขามีคนอื่นนะ พอวันเวลาผ่านไปสักพัก อย่างที่บอกว่าความลับมันไม่มีในโลกนะ คุณก็เลยได้ไปรับไปรู้เรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ คือเหมือนไปรู้ว่าเขาเนี่ยมีคนอื่นที่ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะ เนี่ยคุณไปรู้มาว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่คุณกับเขาแต่มันมีคนอื่นๆด้วย ซึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่คุณเขาแล้วก็อีกคนแต่อาจจะมีอีกคนอีกคนอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยด้วยก็ได้ วันหนึ่งอะที่คุณไปรู้มาคุณก็เลยมีผลบอกได้เลยว่าไอ้การที่คุณไปรับรู้เรื่องราวอันนี้มามันทำให้คุณอะมีผลกับการตัดสินใจสถานะความสัมพันธ์ที่แบบ มันต้องตัดสินใจแล้วอะเพราะว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่เรากับเขาแต่มันมีคนอื่นเข้ามาแจมด้วยนะคุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันจะต้องตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังเพราะว่าคุณไปรับรู้เรื่องราวที่แท้จริงมาแล้วนะก็คือความจริงมันเปิดเผยมันโป๊ะแตกออกมานั่นแหละเนาะอ่ะดูซิว่าทำไมพี่ไพ่เขาถึงเล่าเรื่องราวแบบนี้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะจ๊ะ ถึงว่าพี่ไพ่ถึงแบบ จับมาแล้วนี่ต้องไปหาพี่ฮัมซาพี่นาซามาห้อยดูดพลังที่ไม่ดีนะพลังงานลบถ้าใครอยากจะ ได้นะไปดูในตะกร้าหน้าช่องแม่หมอนะคะเป็นพี่ฮัมซากับพี่นาซาที่สะท้อนดูดพลังงานลบ ออกไปจากชีวิตของเรานะใครอยากได้ก็ไปจิ้มที่หน้าตะกร้านะ อ่ะราชินีถือเหรียญ The World สี่ถ้วย Devil สองดาบอ่ะโอเคพี่ไพ่เล่าถึงสถานการณ์ในอดีต ระหว่างคุณกับเขาให้ฟังว่าตอนที่คุณอยู่กับเขาในความสัมพันธ์นะคุณนะค่อนข้างจริงจังทุ่มเทใจให้กับคนคนนี้เลยแหละคือมีความจริงจังตั้งใจที่จะคบกับเขาหรือเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคุณมองกับเขาไปได้ไกลมากนะไกลนู่นเลยนะถึงขั้นแต่งงแต่งงานไปนู่นนะสร้างครอบครัวไปเลยนะมองกันไกลมาก แต่ทีเนี้ยพอคบกันไปอ่ะคนคนนี้เขากลับปล่อยให้คุณอ่ะอยู่อย่างเงาเงาว้าเหวแบบไม่ค่อยสนใจอ่ะคือแบบไม่ค่อยมีเวลาให้ไม่ค่อยสนใจคือเอาเวลาของเขาเนี่ยไปสนใจแต่เรื่องอย่างอื่นสิ่งอื่นๆคนอื่นๆน่ะมากกว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้คุณไม่สนใจคุณปล่อยให้คุณแบบอยู่แบบเงาเงาแบบมีแฟนเหมือนไม่มีอารมณ์นั้นเลย แต่คุณน่ะมองว่า เขาอะคือความสุขที่เขาเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณน่ะในส่วนที่คุณรู้สึกว่ามันขาดในส่วนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยได้จากใครนะ คนคนนี้มันเข้ามาเติมเต็มคือต้องบอกว่าไอ้ความรู้สึกที่มันเต็มเนี่ย คือคุณได้รับจากเขาในตอนแรกๆของชีวิตของความสัมพันธ์เขามาเติมเต็มให้กับคุณจริงมาทำให้คุณมีความสุขจริงมาทำให้คุณตกหลุมรักเขาแบบจริงใจจริงๆจังๆอ่ะ พอได้คุณแล้วอ่ะ เสพสมอารมณ์หมายก็ไปเลยอ่ะนะทิ้งให้คุณแบบต้องอยู่อย่างเหงาๆแบบไม่สนไม่แคร์อ่ะนะแต่คุณก็ยังมองว่าเขาคือโลกทั้งใบของคุณแต่ในฝั่งของเขาอ่ะมันไม่ใช่แล้วนะมันเปลี่ยนไปแล้วคนที่เข้ามาเคยเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณคนนี้มันหายไปแล้ว ในเวลานั้นน่ะคือคุณน่ะต่อให้ทำดีแค่ไหนเนี่ยนะก็ไม่เคยถูกใจเขาเลยไม่เคยดีพอเลยทำอะไรให้ก็ไม่เคยถูกใจ คือแบบเขาเหมือนเบื่อหน่ายเหมือนรำคาญคุณน่ะเหมือนแบบไม่ว่าคุณทำอะไรให้ต่อให้ดีแค่ไหนก็เหมือนแบบ รำคาญโอ๊ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยวีนใส่คุณบ้างอะไรคุณบ้างแบบทำอารมณ์เหมือนเบื่อหน่ายไม่พอใจใส่คุณตลอดเวลา บอกได้เลยว่าคุณน่ะเข้าหน้าเขาไม่ติดเลยทำอะไรให้ก็ไม่เคยดีทำอะไรให้ก็ไม่เคยถูกใจทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ใช่คนแบบนี้เลยแต่พอเขาได้18บวกกับคุณไปแล้วหรือได้ใจคุณไปแล้วกลับทำแบบเนี้ย คือแบบอะไรวะเนี่ยแจ็คพอตอะไรต้องมาตกกับที่ฉันนะบอกได้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่ายังไม่ตัดในเรื่องของกามารมณ์ยังอยากครอบครองยังอยากเป็นเจ้าของอยากได้ คนอื่นๆด้วยการครอบครองแบบเป็นเจ้าของด้วย18บวก พอได้18บวกแล้วก็ไปอ่ะพอได้18บวกสุขสมอารมณ์ใหม่ก็ไป พอไปเสร็จก็ปิดการบางคนก็แบบบางคนที่เขาคบอยู่นะพอได้18บวกเสร็จเขาก็บล็อกหนีหายไปเลยก็มีแล้วพอเป็นฝั่งของคุณพอเขาได้คุณไปปั๊บพอให้คุณตกหลุมรักเขาหลงไหลเขาแล้วปั๊บเขาก็ปิดกั้นคุณไม่สนใจคุณเมินใส่คุณจ้ะ แล้วก็แบบไม่อยากจะไปต่อแล้วอ่ะคือแบบเหมือนแสดงออกอย่างชัดเจนว่าฉันไม่เอาเธอแล้วอ่ะมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งคุณน่ะก็อย่างที่บอกเนาะคุณรักเขารักไม่พอหลงด้วยจ้ะหลงเขาพอเขาแบบ แสดงความเมินเฉยนิ่งเฉยปิดกั้นกับคุณไปคุณก็ยังคงรอนะ รอให้คนที่เคยเติมเต็มความสุขให้กับคุณน่ะกลับมาคนนั้นน่ะให้เขาที่เป็นเวอร์ชั่นเดิมตอนที่พบกับคุณแรกๆกลับมา แต่กลายเป็นว่าคุณก็รอแล้วรอเล่าเหงาแล้วเหงาเล่าเขาก็ไม่กลับมานะ แล้วยังไงอีก อ่ะเดี๋ยวไปต่อ EP 2ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะเดี๋ยวลูกดวงจะรำคาญเดี๋ยวไปต่อ EP 2นะจ๊ะ